ทำไปเถอะทำไปเถอะพี่น้องเอ้ย ทำไปเรื่อยๆ ถึงเวลามันก็มีลูกเองแหละ มันจะอั้นไว้ไม่ได้หรอกพี่น้อง มันครบกำหนดเวลาของมันแล้ว มันจะต้องมีลูก จะต้องมีลูกพี่น้อง มันจะมาอั้นได้ยังไง ท้องแตกตายพอดี ถึงเวลามันก็จะต้องมีลูกพี่น้องเอ้ย ไอ้เท้าติดดินมันก็มอง อะไรนะ เงียหน้ามองเทวดาตอนนี้มองเท้าติดดินแล้วพี่น้อง มันเป็นปกติแล้วนะมันเป็นปกติแล้ว ทีแรกมันเหมือนมันจะไม่ปกติตอนนี้มันเริ่มปกติแล้วพี่น้อง มันไม่มองเทวดาเหมือนตอนที่หวยจะออกเนี่ยพี่น้องนะ กลับมาเหมือนเดิมละ ทยอยมีลูกหมดละพี่น้องเอ้ยทำไปเถอะ ทำไป ไม่วันนี้ ก็วันหน้ามันต้องสำเร็จไปวันหนึ่งละพี่น้อง อันนี้ก็ ว่าจะเอาไว้สัก 3-4 หวีแค่นั้นนะพี่น้อง เพราะว่าต้นมันเป็นต้นแรก ต้นแรกไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรหรอก เอาไว้ 3-4 หวีก็พอ พอได้กินอ่ะไม่ได้ต้องคิดไปขายหรอกเพราะปีแรกจะไม่ขายอยู่แล้ว จะเลี้ยงน้องมัน เลี้ยงหน่อน้องๆมันเนี่ยแหละ นู่นแหละรุ่นน้องน้อง <laughs> มันเนี่ยถึงค่อย ได้เก็บได้เกี่ยวได้เอาเต็มที่หน่อย แต่รุ่นแรกๆรุ่นแม่มันเนี่ย ยังไม่เอาหรอกพี่น้อง อย่างมากก็ 2-3 หวีฟันปีมันลง ปีมันไปแกงกินก็แล้วกัน จิ้มน้ำพริกอะไรไป จะเอาลูกๆมันนี่แหละ ถึงจะเอาเต็มที่หน่อย เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรโคนมันสมบูรณ์รากสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์นะ ทีนี้เราจะเอาเท่าไหร่ก็ เอาได้เต็มที่นะพี่น้องเอ้ย